ครับสวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนะครับ MC ไข่กวนนะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมารับชมนะครับเจ้า Hilux REVO Wide Body หรือชุดแต่ง TER นะครับวันนี้ ตัวเป็นๆเลยครับท่านผู้ชมนะข้างหน้านะครับจะประกอบด้วยนะครับฝากระโปรงนี้นะครับเป็นชิ้นงานที่เราเอามาครอบกับฝากระโปรงเดิมนะครับทำให้ดูมีมิติทำให้ดูรถกว้างขึ้นใหญ่ขึ้นกันชนหน้านะครับจะมีไฟ daytime มาให้เรียบร้อยเลยนะครับไฟ daytime แล้วก็ข้างหน้าตัวนี้นะครับจะเป็นกล้องมองหน้านะครับกล้องตัวเดิมนะครับติดรถสามารถใส่ได้เลยนะครับส่วนด้านในจะเป็น เซ็นเซอร์นะครับก็สามารถใช้ตัวเดิมได้เลยนะครับชิ้นงานด้านข้างนะครับเราก็เป็นชิ้นงานเอาประกบกับกาบข้างเดิมนะครับทำให้รถดูบึกบึนเหมือนมีกล้ามกว้างขึ้นมีมิติขึ้นบันไดข้างนะครับเจ้าบันไดข้างนี่จะเป็นเหล็กแซมด้วยอลูมิเนียมน็อตวัสดุเราจะใช้เป็นสแตนเลสนะครับรับรองไม่ขึ้นสนิมแน่นอนนะครับส่วน ด้านกระบะหลังเป็นต้นมานะครับนี่ตัวนี้นะครับเหมือนกันนะครับเราออกแบบออกมาแล้วก็นำชิ้นงานประกบกับกระบะเดิมของรถกระโปรงหลังนะครับเราก็ออกแบบมานะครับนำชิ้นงานมาประกบกับฝากระโปรงเดิมทำให้ดูบึกบึนมีมิตินะครับสวยงามด้านท้ายนี่นะครับจะเป็นกันชนเหล็กแข็งแรงนะครับด้านข้างนะครับจะประกอบด้วยตัวนี้จะเป็นพลาสติกประกบนะครับเพราะถ้าเกิดเป็นเหล็กนะครับรถที่มี blind spot monitor จะไม่ทำงานนะครับเราเลยออกแบบมาให้เป็นพลาสติกเพื่อจะใส่ blind spot monitor ให้ได้นะครับเจ้าล้อของ Wide Body คันนี้นะครับเราทำการเปลี่ยนแล้วนะครับก็คือจะเป็นแม็กขนาด 22 12 Offset -44 ยางอยู่ที่ 33 นะครับ 12.5 R22 ทำให้ดูแบบโอ้โห ดุดันนะครับ โหดสัตว์รัสเซียเลยนะครับคันนี้นะครับช่วงล่างนะครับเราก็ modify มา ให้สะใจเลยนะครับก็คือ sub tank นะครับตัวนี้นะครับเป็น monotube sub tank ขนาด 2.0 นะครับของ Profender นะครับส่วนถัดมานะครับตัวนี้นะครับจะเป็น upper นะครับ upper control นะครับ หล่อๆกันเลยประกอบด้วยชุดเลื่อนกันโคลงหน้าด้วยนะครับชุดเลื่อนกันโคลงหน้านะครับแล้วก็ ชุด drop เพลาหน้านะครับแล้วก็ชุดยกหลังอีก1นิ้ว สำหรับเจ้า Hilux REVO Wide Body นะครับสนใจนะครับอยากตกแต่งสไตล์นี้นะครับติดต่อเราได้เลยนะครับบริษัทโตโยต้าสงขลานะครับ รู้ลึกรู้จริงเรื่องแต่งรถทุกชนิด